เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 5 มิถุนายน ที่โรงแรมพูลแมนราชาออคิด จังหวัดขอนแก่น กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ นาโนเทค ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ลงนามความร่วมมือด้านการนำนวัตกรรมชุดตรวจคัดกรองโรคไต และภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการด้านสุขภาพในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดกิจกรรมอบรมการใช้ชุดตรวจคัดกรองโรคไตให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครอบคลุมทั้ง 248 แห่งในจังหวัดขอนแก่น เพื่อขับเคลื่อนการใช้ชุดตรวจคัดกรองอย่างครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดเป็นการนำร่องขอนแก่นโมเดล ซึ่งตั้งเป้าขยายผลสู่ระดับประเทศภายในปี 2571 เพื่อยกระดับสุขภาวะของประชาชนไทยด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัยเข้าถึงง่าย และตอบโจทย์ความต้องการในพื้นที่
ก็โครงการขอนแก่นโมเดลนะคะก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง 3 พันธมิตรนะคะก็คือสวทช.โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ทางอบจ.นะคะซึ่งดูแลในส่วนของรพสต.แล้วก็สสจ.จังหวัดขอนแก่นนะคะก็เป้าหมายของปี 2568 นะคะก็คือสามารถจะ นำร่องในการ ขยายผลนะคะชุดตรวจรวดเร็วนะคะในการคัดกรองโรคไต มุ่งเน้นที่รพสต.มากกว่า 248 โรงพยาบาลนะคะก็ตั้งเป้าว่าครอบคลุมให้หมด 26 อำเภอในจังหวัดขอนแก่นในปี 2568 นะคะแล้วเราก็คาดการณ์ว่าจากขอนแก่นโมเดลก็จะสามารถขยายไปได้ทั่วประเทศภายใน 2571 ค่ะก็ต้องบอกว่าชุดตรวจคัดกรองโรคไตนะคะก็เป็นชุดตรวจรวดเร็วนะคะ โดย เป็นนวัตกรรมของคนไทยนะคะพัฒนาโดยสวทช.ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นการตรวจคล้ายๆกับที่เราตรวจโควิดนะคะก็คือแต่ว่าเปลี่ยนเป็นรูปแบบการใช้ปัสสาวะนะคะสามารถจะรู้ผลได้อย่างรวดเร็วภายใน 5 นาทีนะคะสามารถจะคัดกรองได้ที่ปริมาณอัลบูมินที่หลุดออกมาในปัสสาวะ 20 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะซึ่งถ้าเกิดตรวจแล้วพบเนี่ยก็จะเข้าข่ายว่าเป็นโรคไตภาวะเสี่ยงสูงค่ะ